คุณผู้ชมครับ การย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์ที่สั่นสะเทือนวงการฟอร์มูล่าวันควรจะเป็นบทสรุปอันงดงามในตำนานของ Lewis Hamilton แชมป์โลก เจ็ด สมัยผู้ยิ่งใหญ่ กับสคูเดเรีย Ferrari ทีมในฝันของนักขับทุกคน แต่เมื่อแสงไฟนีออนของลาสเวกัสสาดส่องลงบนสนามแข่งขัน ความฝันกลับกลายเป็นฝันร้ายที่เด่นชัดที่สุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ของเขา ภาพของแฮมิลตันที่จบการแข่งขันในอันดับที่ สิบ อย่างน่าผิดหวัง คือภาพสะท้อนของความเป็นจริงอันโหดร้ายที่เขาต้องเผชิญตลอดทั้งปี ความเจ็บปวดและความสิ้นหวังฉายชัดผ่านคำพูดของเขาเอง แฮมิลตันยอมรับอย่างตรงไปตรงมาหลังการแข่งขันว่า ผมรู้สึกแย่มาก และตอกย้ำถึงจุดตกต่ำที่สุดในอาชีพ ด้วยประโยคที่ว่า นี่คือฤดูกาลที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา คำพูดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการระบายอารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นเสียงสะท้อนจากหัวใจของแชมเปี้ยน ที่กำลังหลงทางอยู่ในสีเสื้อที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด เกิดอะไรขึ้นกับแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ในสีเสื้อของทีมในฝัน อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของวิกฤตครั้งนี้ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เราต้องมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ผลการแข่งขันในสนาม แต่ต้องวิเคราะห์ผ่านตัวเลขที่ไม่อาจโกหกใครได้ นอกเหนือจากความรู้สึกอันแหลกสลาย ตัวเลขและสถิติ คือหลักฐานที่จับต้องได้ ซึ่งยืนยันถึงความล้มเหลวในฤดูกาลแรกของแฮมิลตันกับ Ferrari ได้อย่างชัดเจนที่สุด และเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมทีมอย่างชาร์ลเลอแคลร์ มันคือมาตรวัดที่เจ็บปวดและไม่อาจปฏิเสธได้ ตารางเปรียบเทียบผลงานโดยตรงระหว่างนักขับทั้งสองคนในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เผยให้เห็นภาพที่น่าตกใจ ชาร์ลเลอแคลร์ อันดับในตารางคะแนนชิงแชมป์ อันดับที่ ห้า คะแนนสะสม สองร้อยยี่สิบสอง คะแนน จำนวนโพเดียม เจ็ด ครั้ง แฮมิลตัน อันดับในตารางคะแนนชิงแชมป์ อันดับที่ หก คะแนนสะสม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คะแนน จำนวนโพเดียม ศูนย์ ครั้ง ช่องว่าง เจ็ดสิบสาม คะแนนนั้นบ่งบอกเรื่องราวได้มากมาย แต่ตัวเลข เจ็ด ต่อ ศูนย์ ในช่องจำนวนโพเดียม คือคำพิพากษาที่โหดร้ายที่สุดสำหรับฤดูกาลของแฮมิลตัน มันไม่ได้หมายถึงแค่มีผลงานที่ด้อยกว่า แต่มันคือการถูกกีดกันออกจากสมรภูมิของกลุ่มผู้นำโดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาเคยครอบครองมาตลอดเกือบสองทศวรรษ นี่คือการถูกเพื่อนร่วมทีมเอาชนะอย่างเด็ดขาดในทางสถิติ ซึ่งเป็นภาพที่แทบไม่เคยปรากฏให้เห็นตลอดอาชีพของเขา เว้นเสียแต่การต่อสู้อันเข้มข้นเพื่อชิงแชมป์โลกกับนิโครอสเบิร์กที่เมอร์เซเดส อย่างไรก็ตาม จะชี้ว่านี่คือความผิดพลาดของนักขับเพียงอย่างเดียว อาจเป็นการมองปัญหาที่ตื้นเขินเกินไป เพราะวิกฤตครั้งนี้มีรากฐานที่ลึกกว่านั้น มันหยั่งรากลึกลงไปในปัญหาเชิงโครงสร้างของทีมและตัวรถยนต์นั่นเอง การมองลึกลงไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างของทีม Ferrari และตัวรถ เอฟ ยี่สิบห้า คือกุญแจสำคัญในการไขปริศนาความล้มเหลวครั้งนี้ วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เริ่มต้นที่ตัวนักขับ แต่เริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการออกแบบและภาวะสุญญากาศในทีมเทคนิค ซึ่งส่งผลให้ทีมตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะจบฤดูกาลนอก สาม อันดับแรกของผู้ผลิตเป็นครั้งที่ สี่ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ตอกย้ำความลึกของปัญหา รถยนต์ เอฟ ยี่สิบห้า มีข้อบกพร่องพื้นฐานในการออกแบบมาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล ปัญหาที่ชัดเจนที่สุดเกิดขึ้นที่ประเทศจีน เมื่อรถทั้งสองคันถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขัน เนื่องจากปัญหา plank wear หรือการสึกหรอของแผ่นไม้ใต้ท้องรถที่เกินกว่ากฎกำหนด เหตุการณ์นี้บังคับให้ Ferrari ต้องปรับความสูงของรถให้มากขึ้น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการสูญเสียแรง downforce และประสิทธิภาพโดยรวมอย่างมหาศาล รากของปัญหาสามารถย้อนกลับไปได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เมื่อเอนริโก คาดิเล่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคและสถาปนิกหลักของรถ เอฟ ยี่สิบห้า ได้ลาออกจากทีม การจากไปของเขาในช่วงเวลาสำคัญของการพัฒนารถ ได้ทิ้งให้รถคันนี้อยู่ในสภาวะไร้ผู้นำทางเทคนิค แม้ทีมจะดึงตัวโลอิกเซรามาจากเมอร์เซเดส แต่ก็ช้าเกินไปที่จะมีอิทธิพลต่อปรัชญาการออกแบบรถในปีนี้ได้ทันหัวงอก ความตึงเครียดในการในทีมเริ่มปรากฏต่อสาธารณะ เมื่อจอห์นแอลคัน ประธานบริษัทได้ออกมาวิจารณ์นักขับทั้งสองคนให้พูดน้อยลงและมีสมาธิกับการขับให้มากขึ้น คำพูดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางรายงานข่าวที่ว่า ทีมงานบางส่วนเริ่มไม่พอใจกับการที่แฮมิลตันให้ feedback เกี่ยวกับการทำงานของทีมอย่างละเอียด ซึ่งแม้จะเป็นความตั้งใจดี แต่ก็กลับสร้างแรงเสียดทานขึ้นภายในทีม ภาวะสูญญากาศทางเทคนิคที่คาดิเล่ทิ้งไว้ และการออกแบบที่ต้องประนีประนอมของ เอฟ ยี่สิบห้า ไม่ได้สร้างรถที่ขับยากขึ้นมาเพียงคันเดียว แต่มันได้สร้างรถยนต์ที่มีลักษณะเฉพาะคืออาการ understeer ที่ขัดแย้งกับ ดี เอ็น เอ ในการขับขี่ของแฮมิลตันโดยพื้นฐาน สิ่งนี้ได้ผลักดันให้แชมป์โลก เจ็ด สมัยผู้นี้ ต้องเข้าสู่สงครามส่วนตัวในการปรับตัวให้เข้ากับรถของเขาเอง ซึ่งสงครามที่ดูเหมือนเขาจะถูกกำหนดให้พ่ายแพ้ตั้งแต่ต้น นอกเหนือจากปัญหาของทีมที่ควบคุมไม่ได้ ปฏิกิริยาลูกโซ่จากความบกพร่องทางเทคนิค ได้นำมาสู่สมรภูมิที่หนักหน่วงที่สุดสำหรับ Lewis Hamilton นั่นคือการปรับสไตล์การขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ให้เข้ากับลักษณะเฉพาะของรถ เอฟ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นสมรภูมิที่เขาดูเหมือนจะพ่ายแพ้มาโดยตลอดทั้งฤดูกาล
ประเด็นปัญหาหลักๆ ที่แฮมิลตันต้องเผชิญในการปรับตัวเข้ากับม้าพยศที่ลืมวิธีที่จะถูกทำให้เชื่อง และกำลังพยศใส่แชมเปี้ยนที่ถูกนำเข้ามาเพื่อขี่มันไปให้สู่ชัยชนะ ประกอบด้วย หนึ่ง. การปรับตำแหน่งการขับขี่และแป้นเบรกตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเขาพยายามปรับเปลี่ยนฮาร์ดแวร์ในห้องคนขับ โดยเฉพาะแป้นเบรก เพื่อให้เข้ากับสไตล์การเบรกที่เป็นธรรมชาติของเขาโดยพื้นฐาน สอง. ความท้าทายกับการใช้ Engine Braking นี่ไม่ใช่แค่เทคนิคใหม่ที่ต้องเรียนรู้ แต่มันคือการรบกวนความทรงจำของกล้ามเนื้อ ที่ถูกฝึกฝนมานับทศวรรษแห่งความสำเร็จที่ Mercedes โดยพื้นฐานทำให้เขารู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในห้องคนขับของตัวเอง สาม. ลักษณะของรถที่ Understeer แม้ว่า เอฟ ยี่สิบห้า จะถูกออกแบบมาให้มีความแม่นยำในการเข้าโค้ง แต่มันก็ยังกลับสร้างปัญหาอาการหน้าดื้อ ซึ่งขัดแย้งกับสไตล์การขับขี่ของแฮมิลตันที่ต้องการรถที่มีความเฉียบคมในการเลี้ยว สี่. การตั้งค่ารถที่แตกต่างเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว แฮมิลตันมักจะเลือกใช้การตั้งค่าที่ต้องการความเสถียรของท้ายรถมากที่สุด ซึ่งแตกต่างจากแนวทางของเลอแคลร์อย่างสิ้นเชิง และทำให้การแบ่งปันข้อมูลระหว่างนักขับทั้งสอง แทบจะไร้ประโยชน์ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าอึดอัดแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า เรากำลังเห็นสัญญาณการโรยลาของตำนาน เมื่อวัยได้กัดกร่อนความสามารถในการปรับตัวอันเป็นเลิศของเขา หรือแฮมิลตันเป็นเพียงนายที่ผิดคนสำหรับม้าพยศตัวนี้ ภาพรวมของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า คือวิกฤตที่แฮมิลตันกำลังเผชิญอย่างรอบด้าน ทั้งในแง่ของผลงานที่ตกต่ำ ความรู้สึกที่ย่ำแย่ และปัญหารอบตัวทั้งจากรถและทีมที่ดูเหมือนจะยังไม่มีทางออก แต่ในความมืดมิดก็ยังพอมีแสงสว่างอยู่บ้าง แฮมิลตันได้เซ็นสัญญา สาม ปีกับ Ferrari ซึ่งหมายถึงเขาจะยังคงอยู่กับทีมไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด เขายังมีเวลาอีก สอง ปีเต็มที่จะพลิกสถานการณ์และเขียนบทสรุปที่แตกต่างออกไปได้ ที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะเป็นการรีเซ็ตทุกอย่างใหม่หมดสำหรับทุกๆทีม นี่อาจเป็นโอกาสสำคัญที่สุดทั้งสำหรับตัวเขา และ Ferrari ในการเริ่มต้นให้ได้อย่างแท้จริง อีก สอง ปีที่เหลือในสัญญา จะเพียงพอให้แชมป์โลก เจ็ด สมัยผู้นี้ ค้นพบเวทมนต์ของเขากับม้าพยศอีกครั้งหรือไม่ หรือนี่จะเป็นบทสุดท้ายอันน่าเจ็บปวดในตำนานที่ยิ่งใหญ่ของเขา เวลาเท่านั้นจะเป็นผู้ให้คำตอบ